ใครที่ชอบดัดแปลงเหมือนผมมาเลยคลิปนี้ เครื่องเสียงรถยนต์ผสม PA ผสมคาราโอเกะทำได้หมดขอให้คุณมีอุปกรณ์เท่านั้นนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ผมมีนะครับนี่แอมป์ญี่ปุ่นของโซนี่นะครับ อยู่ในรถยนต์ ตัวหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้เทพหน่อยมันมี EQ ปรับได้ปกติมันไม่มี EQ นะครับตัวนี้ แล้วผมก็เอา switching 12 โวลต์เนี่ย จ่ายไฟให้มันนะครับลำโพงผมไปหามาก่อนขี้เกียจเอาลูกใหญ่ ก็เลยเอาลูกเล็ก ๆ ที่สั่งจากญี่ปุ่นเนี่ยน่ารักน่ารักมาใช้นะครับ แต่ดังมากนะครับ แล้วก็ mix แพงๆก็ได้ mix ถูกๆก็ได้นะครับ แต่ผมทำให้ดูคือผมอยากจะทำแบบว่า basic ที่สุดเลยคือ ใช้ mix แบบไม่แพงเลย แล้วต่อนะครับ เล่นกันธรรมดา นี่ไม่ ฮัลโหลฮัลโหล check one two สวัสดีครับน่าเห็นป่ะ ปรับเอฟเฟกต์ได้มีบลูทูธมี USB ครบ อ่ะ เดี๋ยวไปคาราโอเกะกัน นะคาราโอเกะก็ ดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ผิด เนี่ย แล้วก็ปรับตรงนี้ได้เนี่ยเห็นไหม อยากจะได้แบบไหนอ่ะ หวานเจี๊ยบ ฉันเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลน จากไกลไปหากินต่างแดน ก็อะไรแสนเมื่อจำต้องพรากบ้านมา ล่อนเล่พเนจรไป มันนกไผ่ไรพงพนา ไม่ได้จับไทยเลยไปจับปลา ไม่ได้ทำนาเลยมากับเรือตั้งเก เอ้า เนี่ย ให้ดูขนาดห้อง 4x8 ขนาดลูกเล็กๆนะ ยังฟังเพลินๆเลย แต่คนเยอะๆมันเอาไม่อยู่หรอกลูกเล็กๆอ่ะเหมาะกับการอยู่กันคนสองคน แต่ถ้าต้องการดังๆต้องลูกใหญ่ๆแอมแรงๆ มันทำได้หมดแล้วครับ บางคนก็บอกว่าอยากให้เสียงดีกว่านี้ ก็เอา EQ มาใส่ EQ ก็ใส่ได้ ไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่การทำสายสัญญาณเนี่ย อยากจะเอา EQ ดีๆแค่ไหนใส่ก็ได้ และอย่างเงี้ยนะ power เงี้ยถึงจะบางตัววัตต์เยอะเนี่ยก็เสียงดี แต่อยู่ที่เราซื้อเกรดไงใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยญี่ปุ่น แท้ยังไงก็ดีกว่าแอมจีน แอมจีนบ้านเราอะเอาง่ายๆแบบตามบ้านหม้อ power mix ถูกๆอะ ที่เขาขายกันอะผมว่ายังไงพวกนี้ก็เสียงละเอียดกว่า ทีนี้ว่าเราต้องหา switching แรงๆดัน ไอ้ switching ไม่ยากหรอกสมัยนี้มีขายเยอะแยะแรงๆนะแรงกว่านี้ผมก็มีนะครับ ขนาดตัวเล็กแค่นี้ผมยังล่อ <laughs> เอาตัวใหญ่มาใส่เลย ให้มันอิ่มนะครับ เนี่ยเราก็ตับได้ ใส่ EQ ใส่ pre แต่ถ้าจะมาสายละเอียดต้องใช้ EQ แต่สายพวกเครื่องเสียงรถเขาก็จะใช้ pre คิดดูนะกายมิชิ EC 200 ผมยังเก็บไว้บานเลยเนี่ย อันนี้คือเราสาธิตการต่อแบบง่ายๆเลยว่า บางครั้งเนี่ยไอสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราก็เอามาเล่นได้ แต่บางครั้งคนทำไม่เป็นน่ะก็จะคิดมันจะต่อยังไงวะต่อได้หมดแหละพี่ ตู้ลำโพงบลูทูธตู้ลำโพงล้อลาก ขอให้มันมี input อย่างเดียวเข้าได้ ทำได้แน่นอนนะครับ แบบนี้เลยไปยากไปเย็นอะไรนะ ไอ้บลูทูธเนี่ย มันจะต้องเปิดนี้เดี๋ยวหา USB ก่อนเดี๋ยวผมหา USB ก่อนเสียบให้ดู ไม่ได้ยากเลยอ่ะเอา USB มาเสียบดู นี่ไง เสียบ ผมถึงอ่ะยิ่งในรถผมว่าผมแปลงระเบิดเถิดเทิงเลยนะ <laughs> ช่างงงอ่ะ โอ้พี่หนึ่งเล่นอะไรเนี่ย นี่เห็นไหม ก็ตาม limit ของแอมด้วย บางคนไม่เข้าใจนะครับ เอาแอมตัวเล็กไปดันลำโพงใหญ่ๆ มันดังแต่มันดังไม่อิ่ม หลายๆคนเนี่ยชอบทำแบบนี้ขายเห็นเยอะเลย เต็มเฟซเลย คุณก็คิดดูดีๆแล้วกันว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ใหญ่กว่า power mix ที่เขาขายอีก มันยังมีกำลังขับแค่เท่าไหร่เอง เนี่ย ตัวนี้มัน5 channel อ่ะ สำหรับคลิปเนี้ยก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มารีวิวขำๆยามเช้านะครับว่า อะไรที่เรามีอยู่บางครั้งมัน adapt ได้หมดแหละ ถ้าคุณจะทำนะครับ โอเค ใครอยากทำเครื่องเสียงคาราโอเกะคิดถึง1ซาวโปนครปฐมครับ เครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพ 0823292891 ครับ ขอบคุณครับ